ค่ะสวัสดี เอฟ ซี ช่อง YouTube เหมียวลักขณาสมุทรสุขคนค่ะ
บ่บ่แม่น
ฮะแม่นบ่แม่
บ่
<laughs> แม่หัวได้เข่ามากค่ะมันนี่ผ้ายาเขียวมาเก็บเห็ดแม่แม่ แม่นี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 ่ว้าว โอ้โหดอกเขียวอันนี้ผิดกระบูนนะคะ เพราะว่าลองมาแล้วค่ะ
บ่ผิดดอก
เอาเอาเนี่ยแม่สิหาใหม่มาอยู่บ้างเนี่ย
มันก็สิเอาไม้ไม้อยู่มันเกี่ยวบ่ได้
แม่อันนี้คือปลาเห็ดตะไคร้ด้วยเนี่ย นี่ปลาเนี่ย แสดงว่าเห็ดตะไคร้ออกแม่นอิหลิคือความเขาว่าอิหลิ
ดอกเดียวว่ะ
มันมีหมูมันอยู่ หารอนี่ละนี่ละหารอนี่ละ
เพิ่นออกไปแล้วนะ
เดี๋ยวหาอีกก้อนพี่น้อง หาอีกก้อนพี่น้องแมวพี่น้องแมวคันในบ้านตั้งเธอเลยสิแสดงว่าคนบ่เข่าเด้อปลานี่ ต้องไปดิ ตาเหลือนอยู่ดอก หาอีกก่อน หาอีกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เอาเคลียร์เคลียร์ เคลียร์พี่น้องเคลียร์เคลียร์ เคลียร์ไม่ได้สักพัก อันเดะ เจอแล้วนะคะ เห็ดหนาขาวโอ้ย เห็ดพ่ออายุเห็ดหนาขาว นี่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  อันนี้นี่นี่นี่อันนี้นี่นี่ น่านพี่น้อง เห็ดหนาขาวจ้าเห็ดหนาขาว เอาหนามาหล่อเอามาเป็นสั้นละ ฮะ พ่อ มาหาเห็ดแต่จะมาพ่อเห็ดเดี๋ยวนะย่ายอันนี้แม่ มาสำลีกันด้วยค่ะเดี๋ยวหาอีกกันค่ะแต่ถ้าให้เบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องค่ะเรามาเจอแล้วนะคะ แม่ มาเคลียร์แม่จะอย่าเคลียร์ ว้าว ว้าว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  เห็ดละโงก เห็ดละโงกเห็ดละโงก เออให้ยายเขียวแล้วมาเคลียร์ นี่แม่มันอยู่น้ำพุมจังสิล่ะ นี่ อยู่น้ำพุมขีดตุนนะเสีย
เอา
นี่นี่ เนี่ย
โอ้ยบ่เห็นเด้
เนี่ย นี่มากิมเอาเลยเลย เคลียร์น้ำพุมน้อยๆจังเสียมันอยู่น้ำน้อยๆแน่ๆจังเสีย ติ๊บปิ๊ดติ๊บปี้จังเสียเขาเคลียร์เอาอ่ะ จะคือไปจิ้ม คือไปจิ้มไหนบ่ สวย
นี่ดอกเดียวเขาเหมาะว่ามันอยู่ตำสิติเดิน
เออ เนี่ยตอนนี้น้อยจังเสียอย่าประมาทมันเด้อเนี่ย ดีบ่ดีมันอาจจะอ้อมกอนี่ก็ได้หาอีก
นี่แหละมันที่นี่
นี่กอนั่นหาเบิ่งมันน้อยๆมันไข่หน่อยนะ แต่ว่าเพื่อนมันน่ะเพื่อนอาจจะเอาไปแล้วก็เป็นได้ นี่นะคะ
แต่ก็ไปไม่อยู่เลย
เอานี่แม่ นี่เห็ดหน้าขาว <laughs> เอา เอาหน้ารอเอา ใส่ อีแม่ได้เห็นขาวหน่อยสองดอกไปไปต่อค่ะพี่น้อง
ดอกนึง
เบิ่งกระตาเพื่อนก็ได้ดอกพี่น้องพี่
อุ้
พี่
ย
หาว่าน้ำจังสิละติ
หาโลดแม่ มันเกิด มันเกิดไปหมดซุหมองแต่มันบ่แม่นว่าหมองเกิดหมองบ่ได้มันเกิดไปทั่วเลยมันบ่เกิดแต่หมองของมันนะ
ติ
อืม
มันจะอุ้มจังซี่ติ
เอออุ้มน้อยๆนี่ล่ะ
มันอยู่หมดซุหมองแม่มันมีหมดซุหมอง
เอา
เออนี่เด้เนี่ยมันจะขึ้นเรื่อยๆเห็นบ่
โอ้ไข่มันน่ะ
นั่นมา เออมาจิ้มเอา เนี่ยมันขึ้นนี่มันอยู่น้ำจังซี่ล่ะเขาเคี่ยอ้อมก่อนมันขึ้นเรื่อยๆยังวะ น้องหัวก็เคี่ยดินปกหนามันออกก็หันเด้เนี่ย มันอยู่น้ำจังซี่ล่ะเขาอาจจะเอา
ดอกเหลืองหือ
อาจจะเอาพี่น้องเขาไปเบิดแล้วแต่ว่าเขาก็จัง
จงไว้อันเดียวสิ
เออ มันหัวก็ขึ้นเนาะ ขอบไข่เนี่ยประท่านขาว อุ๊ยเห็ดอีหยังซะเนี่ย แม่เห็ดทานบ่หรือเห็ดกอที่เพิ่นว่า
เห็ดทานนั่น
แม่นอยู่บ่
เออมันขึ้นอันนั้นแหละ
โอ้นี่มันอยู่น้ำจังซี่ก็จังบอกแล้ว เห็ดทานจ้ะ เห็นหน้ายายเขียวล่ะ
เออจะให้เพิ่นเบิ่ง
โผล่ฝ่าวโผล่ขึ้นเลยว่ะ โอ้นี่ดิเห็ดอีหยังซะเนี่ย
ไข่น้อยๆ
จีเห็นหน้าขาวเอาโลดนี่แหละมันแกงแซ่บ <laughs> ถ้ากันมาเล่นเห็ดน้อย เห็ดไงบ่ท่านเขาเด้อ
จอดโลกไปเลยเบิดแล้วเนาะ
เอ้ยเจ้าจะมาสิท่านเพิ่น แล้วผมว่าก็ขึ้นไม่ล่ะแม่เนี่ยซุ่มขึ้น ซุ่มขึ้นไม่ก็มี ไป <laughs> นั่งเลียวไปมันก็ไปเลี้ยงเออคือกันแม่ เออ หาอีกก่อนพี่น้องเดี๋ยวกันเห็นและสิมาให้เบิกอีกด้วยจ้ะ พ่อย
เกิดกากๆ
พ่ออีหลีจ้ะ พ่ออีกแล้ว อีนี่เห็ดยัง
ทัน
ท่านติ อุ้ยเห็ดท่านจะได้ว่าเห็ดท่านออกอยู่รอนี่ ก่อนนี่แม่ อืมเขี่ยเลยเขาอ่ะแม่ เขี่ยเข้ามา เขี่ยเข้ามา
เอาคือเห็ดตะไคร้แต่เนี่ย
เห็ดตะไคร้บ่
หอมเห็ดตะไคร้ด้วย
เออเห็ดตะไคร้ล่ะ คันว่าหอมบ่ดมนะ พ่อจะบ่กล้ากินแต่ว่าแกงร่วมน่ะก็สิกินได้อยู่ แต่ว่าแห่ง เขาสิบ่ยำดอกมันดอก โอ้ยเรามันปวดตาจนว่า ว่ามันตาสิดอนออก
ไม่ได้ขีดเห็ดตะไคร้ตะไคร้เจียว
ฮะ
ขีดเห็ดตะไคร้
แม่ว่าน ดอกขาวกินได้แต่ว่าดอกเขียวกินบ่ได้แล้วว่ะ ดอกก็จะดอกแรกที่นั่งได้น่ะ เขียวยงยงน่ะ ห้ามกิน แต่มันหัวก็ขึ้น นี่พี่น้อง เขาหยามแล้วเขาหา ใส่แม่ ไว้เหนียวเอ้ยก่อนนะ นี่
มาอันใหญ่แต่
อีพ่ออีแม่กันเอ้ย
หัว มีดจิ้มก่อน บ่ได้มันลอยตาเขาอยู่บ่ได้เนาะ
เออมันเขาก็หาไปจังซี่ล่ะ
อืม
เห็นบ่ ต้องใช้คำว่าจุจุจุ แต่ว่าบ่มีเพื่อนเอาเด้นะ
หาหมู แต่ว่ามันคือบ่มีหมู่มาเฮ็ดละโงกนำหมู่น่ะ
เอาเขาก็สิเอามันไปเบิดแล้วล่ะ
ดอกไฟดอกมัน
เอาหาซะนะ
ย่างมันได้อยู่บ่หั่นแหม
ฮะก็จังสั่นแล้วแต่เจ้ายังบ่เห็น
กลับมารอบสองก็เห็น
มันกับมุมไผมันมันเหลียวบ่มันเขียวมันเหลียงขึ้นใบอันนี้มันบ่จะว่า
โอ้ดอกใหญ่สิเป็นมันอยู่
เจ้าเหลียวมามุมนั้นมันเจ้าก็อาจจะคิดว่าเป็นใบขี้ตุน
ตู้ลูก
หาอีกก่อนพี่น้อง
มันแย่เลยนะ มันอยู่จังไดล่ะ
อันนี้นี่นี่นี่อุ้ยเหยียบนี่เหยียบนั่นนะใครแม่งเอาตีนออกแล้วนี่เอาตีนออกแล้วนี่
มันตาดีแต่เหมียว
เอาตีนออกแล้วนี่
เอา อันนี้ดอกน้อยบ่ได้ก็บ่เหลียวเห็นแล้ว
แม่นบ่น่ะแม่อันดินผู้อยู่อยู่มั้งนั่น เบิ่งดูเคลียร์ใบไม้นั่นออกดูนี่ แม่นบ่คือบ่แม่น บ่แม่น
เอามันก็ที่บ่นั่งสิติ
เออ ตัดโทษจะจะสิเหยียบตีนมาใส่เห็ดคนปานนั้น
ก็บ่ได้กินดอกคันเป็นตรง
<laughs>
สิหาอีกบ่เห็นซ้ำ
มีอีกบ่น่ะ
เอาแม่เลย
เคลียร์หาอีกดูแต่มันยังมีหอดสองดอกสามดอก
ไม่ไม่
เออนี่มัน
ไม่
นี่มันหน่อยๆจังสิล่ะมันสิปีออกนะ
คือดอกนี่ก็ได้หนึ่งเดี๋ยวไปต้นงูหนึ่ง
ใส่ เอามันก็สิเหลียมาหาเจ้าอยู่ติว่าซั่น ผมมีแต่เจ้าพ่อดอกเดียวซ้ำนั่นตัว
เดียวตาค่ะ
โอ้ คันนี้ตั้งเธอเลอปานนั้นนั่นก็เห็นคันนั้นยางเข้ามา แต่ว่านั่นคือบ่เห็นจ้ะ <laughs> เรียกกันแม่ ตี สองดอก สองดอกน้อยๆ มันเกิดเทละดอกเนาะมันไม่ได้เป็นหมู่ มันก็สิเป็นหมู่ยุ่นล่ะติ คนหลายก็เห็ดคือว่า
หาหมูมันปะเหมียวหาจะมีหมู
จังว่าหา หาเคี้ยเอาล้อนี่ล่ะ ฮะเออนั่นละจังว่า หาพี่น้อง เจ้าพ่อนี่เจ้าก็นั่งเอาค่ะแท้ ใส่เบิ่งดู ใส่เบิ่ง
เขาที่เบิดอ่ะ
ใส่เบิ่งดูดูเห็ดแดงติ เออ
ต้องเปียกหุ่น
มี เท่าทิมเบิด
เนี่ย เนี่ยต้องเปียกหุ่น
อืม ขันแม่น้ำมาพ่อเขาจะได้ดีดอก เจ้ามาพ่อมันได้ดอกเท่า
นี่เสือต่อกันดิ ไหนคน ที่ตามที่ดอกเห็น
หากันเด้อสันน่ะ พี่น้องค่ะ หากันเด้อ หามันแดง เติ่งเข่งเต่งเข่งอยู่เนาะ
ที่นั่นบ่พอได้ลูกตาเลย
หืม <laughs> มันเห็นแตะขาแต่เสียดายนะแม่น่ะ
หาเอาหมดเลยจ้ะ
หาอ้อมมานี่กันพี่น้อง
ว่ากินขอแล้วจะมาอีกวันนั้นว่าเป็นแต่ได้อย่างไร
เฮ้ยเป็นจังไดคะ ใส่เห็ด
ว่าพอดอกได้ปนเดียว
อุ้ยเห็ดแดงงามเนาะ ถ้ามันได้จากสิบดอกน่ะ
อะไรมันเน่าเบิด
มันสิพอสิบดอกว่าอันเนา
โอ้พอแล้วเนาะ
ติ
แต่มันเน่าจะได้เครื่องตาผลติ
ไปไป
ที่สามสี่ดอกเห็ดแดง
แกงหน่อยหนึง เมียบ้านเซาเซาเมียบ้าน
เนี่ยกล้วยขี้ปุ้มไม่เหรอ
อืม เห็ดบ่ออก กี่โปมของฉันเขาไม่ได้มาหากี่โปมเนาะ
เนี่ยเสียไม้ปนจ้าเดี๋ยวนะ
เมียบ้านค่ะพี่น้องค่ะ
นี่เกียงไว้
กลับแล้วขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมช่อง YouTube เหมียวลักขณาได้จ้าเด้อมื้อนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย